เพลงเพราะจุงใช่ยิ้มง่าย ใช่ไหม ใช่ ฉันชอบที่ได้แล้วมาร้องไห้แล้วหวัดดีรอบห้องครับ ครับผมคุณแทรส คุณแทสเป็นไงบ้างคะพี่แทสวันนี้ เอาพี่มันไปตอนไหนมาตอนไหนหนูงง เมื่อกี้ยังไปแล้ว พี่เต้ย ฮะ พี่เต้ยค่ะ ออก30กะ ถั่วคืออะไร เรียกพี่เต้ยเหรอ พี่หมีอะนะ จำได้ไหม พี่นีออน อินออน ไม่ใช่นีออนดิ ใช่โอ้ต้องขาดอีก39ถั่ว มีศูนย์ มีศูนย์ไม่ได้เติมเยอะช่วงนี้พี่หมีเขารายจ่ายเยอะช่วงเนี้ย อ้อนพี่หมีไม่ได้หรอกพี่หมีเขารายจ่ายเยอะช่วงเนี้ย เออ อยากได้อะไรก็ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนี้อยากได้อะไรก็ไม่ได้แล้ว พี่หมีเขารายจ่ายเยอะ ช่องทางเขาจ่ายเยอะพี่มั่น จริง ไม่เหมือนเขาตอนใหม่ๆนะ พี่หมีน่ะ ตอนใหม่ๆนี่วู้เขาน่ารักมาก หลังๆมานี่โห พี่หมีเนอะเดี๋ยวนี้พี่หมีบอกพี่หมีไม่มี พี่หมีไม่มีตังค์แล้ว <laughs> พี่หมีบอกพี่หมีไม่มีตังค์แล้ว ใช่สิใช่ ใช่สิใหม่ๆอะเนาะ เนาะพี่มอนเนาะใหม่ๆอะแหละเข้าใจได้ ใหม่ๆก็อย่างงั้น เก่าๆก็อย่างนี้ เออตอนไลฟ์ใหม่ๆนะพี่เขามาเร็วกว่าคนอื่นนะ เนี่ยแต่หลังๆนี่มาช้าบางวันก็ไม่มาเลย ก็แปลกใหม่ดีไลฟ์3 ชั่วโมงได้11ถั่ว ยังไม่ถึง3 ชั่วโมงพี่แท้อย่าเพิ่งให้หนูท้อสิ อย่าเพิ่งให้หนูท้อสิ เก็บตังค์แต่งบ้าน ไม่ใช่แต่งเมียนะพี่ๆแต่งบ้านเขาเก็บตังค์แต่งบ้าน แต่งคอนโด พูดให้มันจบๆดิ เดี๋ยวเขาเข้าใจผิดว่าพี่หมีไปมีเมีย แต่งกับหนูหรอ <laughs> รู้ทัน <laughs> เขาเก็บตังค์ไปแต่งบ้านเขาพูดยังไม่จบเขาไม่ได้แต่งพี่ยาค่ะพี่ม่อนเขาไปแต่งบ้านเขา เยี่ยมเลยเขาบอกว่าเขาไม่มีตังค์นะ แต่แต่ละวันเนี่ยเขาเข้ามาห้องหนูนะเขาจะบอกว่าวันนี้ไปซื้อโทรทัศน์มาวันนี้ไปซื้อตู้เย็นมาวันนี้ไปซื้อเครื่องดูดฝุ่นมาวันนี้ไปฝังเข็มมาวันนี้ไปสปามาวันนี้ไปกินนู่นกินนี่มา วันนี้ไปดู เฟอร์นิเจอร์มาวันนี้ไปดูโซฟามา ทุกวันหนูงงว่าเขาไม่มีตังค์แบบไหนหนูไม่เข้าใจเลย บอกไปชัดๆพี่หมีแต่งใคร